การชุมนุมนะครับ ซึ่ง ต้องเรียกร้องทั้งตำรวจและก็ผู้ชุมนุมนะครับ เพื่อให้สื่อมวลชนได้ทำข่าวอย่างมีอิสระในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งนะครับ ส่วนที่2ก็ได้มาทำความเข้าใจนะครับ ที่ตรงกันในเรื่องของการ ใช้สัญลักษณ์บอกฝ่ายปลอกแขนของสื่อมวลชนในการทำข่าวชุมนุมนะครับ ซึ่งเราใช้มาตั้งแต่ 19 กันยานะครับ ก็เป็นการมาพบเพื่อย้ำนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเราสื่อมวลชนขอใช้ปลอกแขน ที่ออกโดยองค์กรสื่อนะครับแล้วเราก็ได้มีการ ปฏิเสธนะครับที่จะใช้ปลอกแขนของ ตำรวจที่กำลังทำอยู่ เพราะว่าเราสะท้อนว่าการใช้สัญลักษณ์ปลอกแขนของตำรวจเนี่ยเป็นการผลักให้สื่อมวลชนเนี่ยไปอยู่ฝ่ายรัฐ ซึ่งจะมีปัญหาเมื่อลงพื้นที่ทำข่าวนะครับ เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะมองว่าสื่อมวลชนนี้ อยู่ฝ่ายตำรวจดังนั้นอันนี้เราก็ได้สะท้อนตรงไปตรงมาแล้วก็ปฏิเสธ ข้อเสนอนี้ไปนะครับฉะนั้น ที่ตกลงและตกผลึกแล้วนะครับ คือก็จะยังใช้ปลอกแขนของ องค์กรสื่อนะครับ ในการที่ทำข่าวพื้นที่การชุมนุมส่วนจะมีการ ปรับรูปแบบนะครับ เพื่อให้ ตรวจสอบได้แล้วก็เห็นชัดได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะมีการหารือทั้งนักข่าวภาคสนามที่ทำข่าว ในพื้นที่ชุมนุมเองนะครับทำหารือกับกองบรรณาธิการบก.ต่างๆนะครับ ว่าเราจะทำรูปแบบไหนเพื่อที่จะให้ เด่นชัดขึ้นนะครับ เห็นชัดขึ้นแล้วก็มีแนวปฏิบัติที่ตรงกันนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า ใส่ปลอกแขนนี้นะครับ จะสามารถไปกระทำผิดกฎหมายอะไรก็ได้นะครับ สิ่งที่เป็นสิ่งที่เราต้องย้ำเสมอนะครับ ว่าปลอกแขนเป็นเสียงสัญลักษณ์บอกฝ่ายเมื่อเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่ชุมนุมเนี่ยจะทำให้ทั้งผู้ชุมนุมและตำรวจนะครับ สามารถ แยกแยะออกได้ว่านี่คือสื่อมวลชนนะครับ หารือกันต่อนะครับ และส่วนที่3ก็คือก็มีการ พูดถึง ข้อกฎหมายต่างๆนะครับ ในการที่จะ ใช้อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยของสื่อมวลชนในพื้นที่นะครับ ที่ยังมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ ในการที่จะใช้นะครับ อย่างอุปกรณ์ที่เป็น ยุทธภัณฑ์นะครับ ที่ทางการทหารยังไม่อนุญาตนะครับ อันนี้ก็ ต้องสะท้อนไปว่าก็มีเรื่องที่จะต้องอาจต้อง แก้กฎหมายผมว่าในอันนี้เป็นเรื่องระยะยาวนะครับ ที่จะทำให้สื่อมวลชนสามารถใช้ เสื้อเกราะได้ในระยะยาวซึ่งต้องมีการแก้กฎหมายอะไรอีกมากมายนะครับ อันนี้ก็ได้สะท้อนปัญหาไปนะครับ แล้วก็ เราฟังเสียงของตำรวจนะครับ ในพื้นที่ในการชุมนุมก็เรียกว่าวันนี้ก็ ถือว่ามีทั้งองค์กรสื่อหลายองค์กรนะครับ มีตัวแทนนักข่าวภาคสนามนะครับ ที่ เราได้รับฟังมาแล้วทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ เมื่อวานก็รับฟังความคิดเห็นจากบก.สำนักสื่อต่างๆนะครับ ก็ได้สะท้อนการทำงานของสื่อมวลชนในช่วงนี้ให้ตำรวจได้ฟังครับ องค์กรสื่อได้สะท้อนไปว่าก็มีการพบเจอว่ามีการเจ้าหน้าที่ใส่ ใส่ปลอกแขนที่แสดงความเป็นสื่อมวลชนนะครับ หมายถึงว่าอาจจะเป็นสื่อปลอมหรือไม่นะครับ ก็ผบชน.ก็ได้บอกกับองค์กรสื่อว่าก็ได้จะกำชับและมีคำสั่งไปยังผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ว่าไม่ให้ใส่ปลอกแขนที่แสดงความสัญลักษณ์ความเป็นสื่อมวลชนปลอมเข้าไปนะครับ
อืม